มาแล้วมาแล้วมาแล้วหวัดดียามเช้าทุกท่าน ทักทายกันเหมือนเดิมมาทำงานที่เก่าครับ เช้าแล้วเช้าแล้ว ทักทายเด้อพี่น้องทักทาย หนวดก็งอกเบิดแล้ว <laughs> หนวดงอกครับผม หนวดก็งอกแล้ว ทักทายยามเช้าทุกท่านเด้อมื้อนี้ก็มาทำงานที่เก่าครับพี่น้อง สุขสันต์วันอาทิตย์ครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับตื่นเช้ามาก็ มาทำงานที่เก่า ครับชีวิตนี่มีแค่นี้
บันทึกสำเร็จค่ะ
สำเร็จครับ ตื่นแล้วบ่พี่น้องลงคลิปกันแล้วบ่ ถ้ายังบ่ลงก็ฟ้าวลงเลย ฟ้าวลงฟ้าวลงลงคลิปกันให้ปังๆเด้อครับเพื่อน ลงคลิปเยอะๆลงคลิปหลายๆ จะได้ เปิดการมองเห็นให้เราครับผม เป็นจั่งใดน้อทางบ้านเฮาพี่น้อง หนาวบ่ครับพี่น้องทางบ้าน กรุงเทพหนาวๆร้อนๆบางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อนบางมื้อก็ ฝนตกครับ มื้อหนึ่งมี3ฤดูครับกรุงเทพมหานคร ครับผมสวัสดีกันทุกท่านครับ ไม่มีอะไรมากมายชีวิตนี้ก็มีแค่นี้แหละ ตื่นเช้ามาทำงาน ไม่ได้พบปะสังสรรค์กับใครเลย แต่ละปีละเดือนพี่น้องเอ้ย20 ปีแล้วชีวิตการทำงานรปภ.นะครับเนาะตื่นเช้ามาก็มา ค่ำมาก็กลับไปนอน